สวัสดีค่ะ บ้านแนนเบเกอรี่นะคะ วันนี้นะคะมาค่ะทุกคนมาเลยค่ะแนนชวนทุกคนนะคะ มาแต่งหน้าเค้กโดนัทของเรานะคะ ที่กำลังเป็นกระแสฮิตตอนนี้นะคะ หรือว่าโดนแซงไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพิ่งมีเวลามาลงคลิปนะคะ ก็เนื้อเค้กนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ว่าเนื้อเค้กจะต้องอันนั้นอันนี้นะคะ ใช้เนื้อเค้กตามที่ทุกคนถนัดได้เลยนะคะ อย่างในวันนี้แนนทำเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ ก็น้ำตาลที่โรยนะคะ ทุกคนใช้เป็นน้ำตาลโดนัทนะคะ หน้าถุงเขาจะเขียนไว้เลยว่าน้ำตาลโดนัทห้ามเอาน้ำตาลไอซิ่งมาโรยนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องจะละลายนะคะ น้ำตาลโดนัทนะคะแนนลองมาแล้วนะคะ เข้าตู้เย็นก็ไม่ละลายวางข้างนอกก็ไม่ละลายวางข้ามคืนข้างนอกก็ไม่ละลายนะคะ น้องจะสวยสะพรั่งเหมือนหิมะกำลังตกอยู่ที่เกาหลีนะคะทุกคน <laughs> นะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้แยมที่เราชอบนะคะ filling นี่แหละค่ะอันนี้เป็นบลูเบอรี่นะคะ สีม่วง สีใจนะคะแนนจะใช้ที่เจาะรูเนื้อเค้กนะคะ หมุนลงไปนะคะ เพื่อให้ได้กึ่งกลางนะ แล้วก็ควักไส้ออกเลยอย่างนี้เลยนะคะ เวลาบริเค้กออกมาเนี่ยไส้จะได้เยิ้มไหลออกมา มันจะแบบดูน่ากินนะคะทุกคน อันนี้เป็นราสเบอร์รี่นะคะ ส่วนสีแดงเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนสีส้มก็นั่นแหละค่ะ ตามสีเลยนะคะ ส่วนแถวที่เป็นแถวสุดท้ายนะที่มีช็อกโกแลตอยู่ 2 อันนะจะใส่เป็นซอสช็อกหน้านิ่มนะคะ ช็อกหน้านิ่มไม่ต้องถามนะคะว่ากวนแข็งกวนอะไรไหมก็คือปกติของเราเลยค่ะ เพราะแนนต้องการว่าเวลาบริหรือเวลากินเนี่ยน้องเขาจะต้องไปแข็งตัวต่อนะคะ เพราะว่ามีผงวุ้นเป็นส่วนผสมนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะก็ปัก Happy Birthday ให้ลูกค้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเอาไปเป่าที่โรงเรียนนะคะ เด็กน้อยนะคะ นี่ก็แบบดูให้กลุ่มกลิ่มดูให้รู้ว่าเอ้ยวันนี้วันเกิดฉันนะทุกคนนะอ่ะประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้กล่องขนาด 5 ปอนด์นะคะ ใส่ได้ทั้งหมดเนี่ย 25 ชิ้นนะคะ ถ้วยรองอบเบอร์ 3219 นะคะทุกคน bye bye นะจ๊ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามให้น้องด้วยนะจ๊ะ จุ๊บเม่งจ้า